กูรู้เลยมึงได้ความเรียบร้อยมาจากใคร
ก็ตั้งแต่หลวงปู่เสีย ก่อนผมเข้ากรุงเทพผมก็อยู่แต่กับลุงชัยกับป้าศรีจันทร์ ผมกลัวผีเลยไม่ค่อยได้ออกมาเจอใครอะ
แล้วมึงไปบอกลุงเหรอว่าเราเป็นแฟนกันอะ
ผมไม่ได้บอก ลุงน่าจะรู้เองมั้งครับ
รู้เองได้ไง กูยังไม่ได้ขอมึงเป็นแฟนเลย มึงไปเคลียร์สถานะกับลุงเลยนะ
แล้ว ตอนนี้เราสถานะอะไรเหรอครับ
ไม่รู้ ก็ สถานะแบบนี้แหละ เหมือนแฟนแต่ไม่ใช่แฟน เขาเรียกว่าอะไรอะฟีลแฟนมั้ง
เอ๊ะ แล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นแฟนนะ
ไอ้ธูป ทำคดีให้จบก่อน มึงกับกูถึงจะ OFFICIAL ทำไมอะ รอไม่ไหวเหรอ
รอได้สิครับ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ผมแค่ได้อยู่กับพี่ แล้วไม่เห็นผีอะ ผมก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้ว
เออ เดี๋ยวกูไปนอนละ อะไร ไปนอนได้แล้ว
พี่ไม่ห่มผ้าห่มเหรอครับ
เขาบอกเธอเอาไว้ต้องไปควบคุมใจเธอไว้ก่อน ขอจับผู้ต้องสงสัยทางที่ครอบครองหัวใจ ก็ไม่รู้ว่าเธอทำไปได้ไง ก็เป็นเธอคนนี้และไม่ใช่ใคร อยู่ที่เธอหมดแล้วทั้งหัวใจ โปรดอย่าหนีไปมองใคร คุณผู้ต้องสงสัยทำอย่างนี้ต้องมามอบตัวจับผู้ต้องสงสัยทางที่ครอบครองหัวใจ ก็ไม่รู้ว่าเธอ